วันที่ 22 ต่อหน้าต่อตาคุณ ทั้งที่มีวิทยาศาสตร์และศาสตร์ต่างๆ โลกใบนี้ก็ยังคงเป็นปาฏิหาริย์น่าทึ่ง ลึกลับ มหัศจรรย์ และยิ่งกว่าใครจะตระหนักได้ ทอมัส คาร์ไลล์ นักเขียนและนักประวัติศาสตร์ 7 ปีก่อนตอนที่ฉันค้นพบ The Secret และพลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณ ฉันได้ทำรายการความปรารถนาทั้งหมดทั้งสิ้นของตนเองเป็นรายการยาวเหยียด ในเวลานั้นดูไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ความปรารถนาของฉันจะเป็นจริงไปได้ ถึงอย่างไรฉันก็ยังนำ10สุดยอดความปรารถนาของตนเองเขียนใส่กระดาษนำติดตัวไปด้วยทุกวัน มีโอกาสเมื่อไรจะหยิบรายการขึ้นมาอ่านจนจบ ให้การสำนึกรู้คุณความปรารถนาแต่ละอย่างมากเท่าที่จะทำได้ ราวกับได้รับมาแล้ว ความปรารถนาข้อที่1ซึ่งฉันต้องการมากกว่าอย่างอื่น ฉันเก็บไว้ในใจถาวรและจะกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ให้ความปรารถนานี้วันหนึ่งหลายต่อหลายครั้ง และรู้สึกราวกับเป็นจริงแล้ว จากนั้นความปรารถนาทุกๆประการในรายการก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาฉันอย่างน่ามหัศจรรย์ทีละรายการ เมื่อได้รับความปรารถนาใดมาแล้ว ฉันจะขีดฆ่าออกจากรายการและพอมีความปรารถนาใหม่ก็จะเพิ่มเข้าไปในรายการ ความปรารถนาอย่างหนึ่งที่มาจากรายการดั้งเดิมอันยาวเหยียดคือการเดินทางไปเกาะโบราโบราใกล้ๆกับตาฮิตี หลังจากได้ใช้เวลาอันงดงาม1สัปดาห์เต็มที่โบราโบราตรงความต้องการที่เขียนไว้แล้ว ความงดงามอีกประการก็บังเกิดขึ้น ฉันกำลังบินไปยังแผ่นดินใหญ่ที่ตาฮิติระหว่างทางกลับบ้าน เมื่อเครื่องบินจอดและแวะรับผู้โดยสารเที่ยวบินว่างมาก แต่แล้วชาวตาฮิติพื้นเมืองก็ขึ้นมาเต็มลำ แล้วทันใดนั้นทั้งเสียงหัวเราะใบหน้าเปื้อนยิ้มและความสุขก็ล้อมรอบตัวฉันจนสัมผัสได้ ขณะที่เพลิดเพลินกับเที่ยวบินสั้นๆที่มีผู้คนอันงดงามเหล่านี้ ฉันเข้าใจกระจ่างชัดขึ้นมาทันทีถึงเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านี้จึงมีความสุขนัก เพราะเขาสำนึกรู้คุณไง พวกเขาสำนึกรู้คุณที่มีชีวิตอยู่ สำนึกรู้คุณที่ได้ขึ้นเครื่องบิน สำนึกรู้คุณที่ได้อยู่ด้วยกัน สำนึกรู้คุณที่ที่เขากำลังจะไปกัน พวกเขาสำนึกรู้คุณทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันอยู่บนเครื่องบินลำนั้น และท่องเที่ยวไปรอบโลกกับพวกเขายังได้เลย รู้สึกดีเหลือเกินที่ได้อยู่กับพวกเขาแล้วจากนั้นฉันจึงนึกขึ้นได้ว่าเพิ่งได้รับความปรารถนาข้อสุดท้าย โบราโบราคือความปรารถนาสุดท้ายในรายการยาวเหยียดดั้งเดิมของฉันและเหตุผลที่ฉันได้มาอยู่บนเครื่องบินนี้อยู่ต่อหน้าต่อตาฉันนี่เอง การสำนึกรู้คุณไง ฉันแบ่งปันเรื่องนี้ให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งสำหรับคุณ เพราะไม่สำคัญเลยว่าความปรารถนาของคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน คุณรับความปรารถนานั้นได้ผ่านทางการสำนึกรู้คุณ ยิ่งกว่านั้นการสำนึกรู้คุณยังจะนำความรื่นรมและความสุขให้ชีวิต แบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน และนั่นคือสิ่งเลอค่าโดยแท้จริง นับจากช่วงเวลาที่ฉันเริ่มใช้การสำนึกรู้คุณและกฎแห่งการดึงดูด จนถึงช่วงเวลาที่ฉันได้รับความปรารถนาข้อสุดท้ายในรายการดั้งเดิมรวมแล้ว 4 ปี เพื่อให้คุณนึกภาพออกว่าฉันได้รับความปรารถนาทั้งหมดมามากมายขนาดไหน ระหว่างช่วงเวลา 4 ปีนั้น ตอนที่ฉันสร้างรายการความปรารถนาขึ้นมา บริษัทของฉันมีหนี้สินอยู่ 2 ล้านดอลลาร์ มีเวลาแค่ 2 เดือนก่อนที่จะถูกบังคับให้ปิดบริษัท สูญเสียบ้านและทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมี เงินที่ฉันเป็นหนี้บัตรเครดิตส่วนตัวนับเป็นทรัพย์สินก้อนเล็กๆ แต่ในรายการความปรารถนานั้น มีเรื่องการเป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ มองลงไปเห็นมหาสมุทร การได้ท่องเที่ยวไปยังสถานที่อันห่างไกลในโลก การได้ใช้หนี้สินจนหมด การขยายบริษัท การฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การปรับปรุงคุณภาพชีวิตของครอบครัว การมีสุขภาพดีเต็มร้อยอีกครั้ง และการมีพละกำลังและความตื่นเต้นสำหรับชีวิตได้ไม่มีจำกัด ยังตามด้วยรายการวัตถุสิ่งของตามปกติ และความปรารถนาข้อที่ 1 ของฉัน ซึ่งดูเหมือนคนรอบๆข้างส่วนใหญ่มองว่าเป็นไปไม่ได้เอาเสียเลย ก็คือการนำความรื่นรมยินดีไปสู่ผู้คนนับล้าน ผ่านทางผลงานของตนเอง ความปรารถนาประการแรกนี้เองที่ฉันได้รับ ซึ่งคือการนำความรื่นรมยินดีไปสู่ผู้คนนับล้าน ผ่านทางผลงานของตนเอง ความปรารถนาที่เหลือตามมาอย่างน่ามหัศจรรย์ทีละรายการ พอปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา ฉันก็ขีดฆ่าออกจากรายการ ดังนั้นตอนนี้เป็นตาของคุณแล้วที่จะใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเพื่อทำให้ความปรารถนาของคุณปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตา เมื่อเริ่มต้นวันให้นำรายการ 10 สุดยอดปรารถนาที่คุณได้ทำไว้แล้วขึ้นมา อ่านแต่ละประโยคและแต่ละความปรารถนาในรายการของคุณ และใช้เวลา 1 นาทีนึกจินตนาการหรือนึกภาพว่าคุณได้รับความปรารถนานั่นแล้ว รู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่จะทำได้ ราวกับคุณได้รับแล้วตอนนี้ นำรายการความปรารถนานี้ติดตัวไปด้วยในวันนี้โดยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ใช้เวลาอย่างน้อย 2 ช่วง นำรายการออกมาอ่านให้ละเอียดและรู้สึกสำนึกรู้คุณแต่ละรายการให้มากเท่าที่จะทำได้ราวกับคุณได้รับแล้ว ถ้าอยากให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงเร็วขึ้น ฉันอยากแนะนำอย่างยิ่งให้คุณพกรายการความปรารถนาติดตัวไว้ในกระเป๋าสตางค์จากวันนี้เป็นต้นไป และมีเวลาเมื่อไหร่ก็เปิดออกอ่านให้ละเอียดและสำนึกรู้คุณในแต่ละรายการให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อความปรารถนาใดปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณ ให้ขีดฆ่าข้อนั้นทิ้งไปจากรายการ และเพิ่มความปรารถนาอื่นๆลงไป และถ้าคุณเป็นแบบฉัน แต่ละครั้งที่ขีดฆ่าความปรารถนาหนึ่งทิ้งไปจากรายการ คุณจะน้ำตารื้นด้วยความยินดี เพราะสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก็เป็นไปได้แล้วโดยผ่านพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลข 22 ต่อหน้าต่อตาคุณ 1. คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตโดยทำรายการสิ่งดีๆ 10 อย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณอ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบให้กล่าวว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 2. เมื่อเริ่มต้นวันให้นำรายการ 10 สุดยอดความปรารถนาที่คุณได้ทำไว้แล้วขึ้นมา 3. อ่านแต่ละประโยคและแต่ละความปรารถนาในรายการของคุณ และใช้เวลา 1 นาทีนึกจินตนาการหรือนึกภาพว่าคุณได้รับความปรารถนานั้นแล้ว รู้สึกสำนึกรู้คุณให้มากเท่าที่จะทำได้ 4. นำรายการปรารถนานี้ติดตัวไปด้วยในวันนี้โดยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ใช้เวลาอย่างน้อย 2 ช่วงนำรายการออกมาอ่านให้ละเอียดและรู้สึกสำนึกรู้คุณในแต่ละรายการให้มากเท่าที่จะทำได้ 5. ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้